สวัสดีครับ เพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้พอดีมีมีดชุดใหม่เข้ามานะครับ เป็นมีดอีเหน็บกลางนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กแหนบนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ ก็ชุดนี้ถือว่าสวยมากๆครับ ผมสั่งผลิตที่โรงงานสายวัฒนานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ พอดี น้องเอามาส่งพอดีครับ เนี่ยครับย้อนแสงหน่อยนะครับ ชุดนี้นะครับอีเหน็บกลางนะครับทำมาจากเหล็กแหนบ ชุดนี้สั่งมา100เล่มนะครับ นี่ครับดูผิวครับ ผิวของเหล็กแหนบครับนี่ครับ ตีทิ้งผิวไฟสวยงามครับ ตัวนี้สันหนาอยู่ที่ประมาณ6มิลนะครับ6บางเล่ม7บางเล่ม6นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ครับดูทรงครับ สุดๆแล้วครับ เดี๋ยวดูการตีครับสันตรงเดะครับ นี่ครับคมบางนะครับ สวยจริงๆนะครับ ชุดนี้สั่งมา100เล่มเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ เฉพาะใบนะครับ350 บาทนะครับ นี่ครับ ถ้าใส่ด้ามก็400 บาทนะครับ โอ้ใบนี้สวยมากครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบ นี่ ครับเต็มกล่องเลยนะครับยกไม่ไหวนะครับ เพราะว่าแต่ละใบ หนักนะครับเนี่ยสันนะครับดูสันนะครับ ประมาณ6มิลนะครับ6มิลกว่านะครับ สวยครับเสน่ห์เหล็กแหนบก็คือ ใช้งานง่ายครับเหล็กมีความยืดหยุ่นครับ ไม่ค่อยหักไม่ค่อยบิ่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามมากครับ นี่ครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 0869192323 นะครับตีนะครับรอรับสายเพื่อนๆอยู่นะครับหรือว่า ID Line นะครับ KUMNUNMOO กำนันหมูนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์แนบอยู่ใต้คลิปนะครับหลายช่องทางนะครับเพื่อนๆถนัด อันไหนก็ทักทายมาในช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ ขอตัวลาไปแค่นี้แหละครับอย่าลืมนะครับ350 บาทนะครับสวัสดีครับ